หมุนหน่อยหมุนหน่อยโอ้ยโอ้ยโอเคนะซาซิดไหนพอพอพูดนะฮะซาซิด Can you speak? ซาซิด
해봐 ซาซิ
자, 따라 서 말씀해 주세요.
ซา
ซี
ซิดอ่าโอเคซาซิด
ซาซิ
โอเค
นี่มันต้องสองโพสใช่ไหมครับผม
ต้องเหมือนกัน
ต้องมีสองโพสใช่ไหมครับผมอ่าโอเคครับผม
ถูกต้องครับผม นะ
두 가지 중에 한 가지 를 선 택해
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากซ่าก่อนเลยดีกว่า
เอาจริงๆแล้วอ่ะ
서 해주 시 면 돼요.
อยากเล่นอะไรเล่นก็ได้เลยนะเอาความน่ารักให้ข้างล่างเนี่ยเขาอิจฉาตาร้อนแล้วก็นอนไม่หลับ
<laughs> โอเคได้ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว
한
หนึ
첫 번 째 포즈.
่ง one two three อ๋อหนึ่งสองสามถูกต้องปรบมือดังๆโอ้โห
โอ้ โอ้다 똑같아
เหมือนกัน
자,
เหมือนกันครับผม
เหมือนกันก็คือมีเปลี่ยนไงถ้าสมมติก็
ปิด เขาเห็นจากช่องว่า
อ๋อเออเห็นจากช่องเปล่าอ่ะ
<laughs>
ปิดตาไหมปิดตาไหม
ปิดตา
ปิดตาไหม
โอเค
So you, you get what I'm saying, right? So ซาซา mean psst, sit โอเค sound good
โอเคครับผม
ก็คือจับจับหัวกับยกขึ้นแค่นั้นเองโอเคนะ one more time นะเดี๋ยวก่อนทุกคนครับคุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองปิดตา close your eyes close your eyes close your eyes make a wish ปิดตานะครับปิดตาพร้อมนะหนึ่งสองสามเหมือนกันถูกหมดเลยครับผมปรบมือดังๆเชิญคุณต่อไปเลย
ขอบคุณมากครับ
다음
ขอบคุณมากครับเยี่ยมมากเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากครับรอก่อนนะครับผม
โอเค this is how we do it. โอเคขออนุญาตอธิบายก่อนอธิบายก่อน so เดี๋ยวจะให้ทั้งคู่นะหันหน้าออกจากกันก่อน
아까 전처럼 두, 두 분이서 뒤로 돌아가지고 서실 거예요. 두 분이 이렇게.
โอเค so that's two words. ซาซาโอเคนะยืนนะพอโอ้โหหูจะแตกโอเค so we're gonna go back. โอเคหันหลังนะครับ
뒤 로, 팬분이 뒤로 돌.
Oh, yes, that's how we do it. Yes, yes, yes. แล้วพอหนึ่ง one two and three and you turn around turn around
돌아 요 돌 아 요
일, 이, 삼을 외 쳐주시 면
and
같이 도, 같은 방향으로 한 바퀴 돌고
ออกมาเป็นท่าใครหรือท่ามันก็ได้ คือเปิดเวลาเปิดซ่ากับซีดไงซ่าก็คือนี่กำลังนี่ซีดก็นี่นะ
그 리고
อาราเซโออาราโซเนี่ย
뚜 껑을 여 는 자세 하나랑 닫는 자세 두 가지 자세가 있는데 그 중에 하나를 고르시면 돼요.
โอเค
Yes ถูกต้องถูกต้อง yes just a little bit you know give me a taste เอาละทุกคนครับพร้อมแล้ว one two three ว้าวว้าว
โอ้
One more time, one more time, one more time.
한 번 더.
All right, all right. So now you you losing a point. You losing, you getting a point. All right. One, two, three. <laughs> สุดยอด Oh my, oh. Woo.
อ่าอิจฉากันใหญ่เลยนะครับ
Ah, thank you very much. So now first game is done.
โอเค
Second game, second game. So
두 번째 게임 준비하 실게요.
นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
เหลือเกมหนึ่งเชิญครับ
โอเค 두 번째 게임 <laughs> ไปครับ เกมที่สอง
เกมที่สองนี้คุณแบงค์
ครับ
เกมที่สองนี้มีชื่อว่า 사랑해 Korea Orange
사랑 해 Korean Orange
두 번째 게 임 은 사랑해 코리안 오렌지.
โอเคครับผม
อ๋อโอเค โอเคอ่าแบบเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง It's time. Oh my God. <laughs> Good job, good job. ปรบมือดังๆหน่อยปรบมือดังๆนับก่อนนับก่อนฮะนับก่อน Let me count, let me count. ขอทีมงานช่วย count ด้วยฮะ Wait, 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 count. Count it, count it. วางวางขออนุญาตวางข้างล่างได้ไหมครับ วางได้ไหมขออนุญาตวางครับหนึ่ง
ได้น้อยจังเลย
โว้
ขอโทษครับได้น้อยมากเลย
ขอโทษด้วยนะครับ โอเค so แบมแบม you got what ได้สิบสอง
ทำไมได้กันเยอะจัง
โอ้โห wow, you got a lot.
ทำไม ทำไมได้เยอะจัง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ทำไงอ่ะ
twenty-four, twenty-three for you, twenty-three, two, three. And you? And you? How much?
เฮ้ย ขอโทษครับ ไม่
Nineteen. หมายความว่าผู้ชนะอยู่ตรงไหน โอ้
ขอโทษขอโทษ
โอ้
โอเคโอเคสวัสดีครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะเชิญมาเลย let's go the rest.
โอเคอ๋ออ๋อโอ้ขอบคุณ
Ten, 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 ten.
ว้าว มาร์คโอ้ดูพี่มาร์คครับ
아, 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 사랑해요.
ครับเลยครับ
오케이, 오케이, 오케이. Put it down. Put down.
ว้าว
โอเคย่อลงมาลูก ย่อลงมา ย่อลง ย่อลง ขอโทษนะ ขออนุญาตวางพื้นนะฮะ วางพื้นนะครับ วางพื้น Put it down on the floor. Put it down on the floor. Okay. Bring it up. No, no, bring it up. Bring it up. Thank you. เอาละครับ ดูนะฮะ เริ่มจากขั้นนี้ก่อนนะ
No.
How many you have? How many?
Yes, this is no.
You got seventeen. How many? How many? เท่าไหร่ nine, twenty-nine.
오, 와, 대박. 와, 대박. 어떻게 해요?
와, 스물아홉 개,
어떻게 해요?
twenty-nine.
โอเคครับผม
ว้าวเอาครับ ตอนนี้ครับจะบอกว่าคุณแบงค์ครับ
สุดยอดมาก
บอกเขาหน่อยว่าเขาเก่งมาก เขาแบบเขาไม่มีกำแพงกับตัวเองกับแฟนคลับเลย เขาน่ารักมากเลยอะ
이렇게 팬클럽 분들하고 같이 어우러지는 모습이 너무 좋으시다고 하세요.
Thank you very much. You are so kind, man. I'm telling you, man, you are the greatest. That's why you become a God seven. ต้องขอบคุณมากมากนะฮะโอ้โหกับการที่เขาทำได้ขนาดนี้และทำให้แฟนของเราอิ่มอกอิ่มใจนะครับเอาละตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้นะฮะแต่ละท่านที่เป็นเซอร์ไพรส์โอเค นี่คือ prize ของคุณนะครับโปสเตอร์พร้อมกับ S Korean Orange Cola God, I want to taste that. Okay, that sounds good. โอเค เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ 감사합니다
ขอบคุณมากนะครับที่จับมือด้วยขอบคุณมากขอบคุณมาก
All right แบมครับ ขออนุญาตนะ
ฮะ
ขออนุญาตแบมครับ So for the last time we go ข้างบน everybody one two three four five six seven.
อ๋อได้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 
ทุกคนครับวันนี้ GOT seven เขาบอกว่าเขามี a little bit เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ พร้อมไหมพร้อม เป็นพิเศษสดๆบนเวทีครับ
โอ้โหเต้นสดๆเลยเหรอได้ครับ ร้องสดด้วยใช่ไหมครับเนี่ยเออ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไวครับ형 그 Fly 후렴 부분 누구 파트지? 형 Fly 후렴 부분 한 번만 불러달래.
We're gonna fly,
날 날아가 볼래 나와 함께 가줄래 girl.
We're gonna fly,
ร้องพร้อมกันครับ 넌 날
꿈 여기에 내 가 슴 에
내 가 슴 에 활활 타 girl.
fly.
ดำได้
Wow!
ดำได้ดำได้
Thank you คำสั่งปีดาขอเสียงปรบมือดังๆกับฟัง
감사 합니 다.
ขอบคุณมากครับ
GOT เซเว่นด้วยนะขอบคุณมากครับ
감 사합니 다. ขอบคุณครับ
โอ้
감사합 니다.
วันนี้ วันนี้ขอบคุณพี่พี่สื่อแม่แบงครับ เดี๋ยวช่วยแปลพี่ด้วยนะ
อ่าได้ครับ
วันนี้พี่พี่สื่อมวลชนนะฮะเกือบทุกช่องเขาเรียกว่าทุกช่องที่ประเทศไทยนี้มางานเพื่อพวกคุณเลยนะฮะ
오늘 태국에 있는 거의 모든 채널이 이렇게 왔대, 우리 찍으러. 네.
와우.
ครับผม
와우. 어, 감사합니다.
So with all that press right here, like the whole year in Bangkok, we're all here for you guys. แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณท่านผู้บริหารนะฮะ
โอ้ ครับ
จากเอสโคล่าเราขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ นี่เลยครับ ยืนขึ้นเลยครับ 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 ผู้บริหารของเราทุกๆคนครับปรบมือดังๆ
มาแล้วผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และงานเราในวันนี้ครับกับการแถลงข่าวนะครับ ของแคมเปญใหม่ล่าสุดของเราครับกับเอสโคล่าซ่าซีดสุดขั้วกับ GOT เซเว่นวันนี้ รู้สึกดีใจมากวันนี้ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณ
잭 슨. 예.
translator ของเราด้วย
이렇게 다 와주셔서 너무 감사합니다.
예.
และผมเชื่อว่าวันนี้นะฮะ แฟนทุกๆคนของ GOT เซเว่นนั้นจะต้องมีคุณอยู่ในอ้อมกอดอย่างแน่นอน
오늘 밤에 팬분들이 꼭 갓세븐 분들이 들어가져 있는 패키지를 방 안에다 놓고 가실 거, 갈 것 같다고 하세요.
어.
และสุดท้ายแล้วถึงเวลาที่เราต้องจากลากันแล้ว
อ่า
แบมแบมครับ
헤어질 시간이
สุดท้ายจริงๆแล้วมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายกับแฟนๆทุกๆคนไหมครับ
สุดท้าย
ก่อนที่เราจากลาบนเวทีแห่งนี้ไป
นะครับผม เอ่อเราแปลก่อนก็ได้ครับ
인사 인사하기 전에 여기 팬분들한테 뭐 마지막으로 하고 싶으신 말 하시고
อืมก็จริงๆอยากอยู่นานกว่านี้นะครับผม <laughs> ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันครับที่ได้เจอแค่วันเดียว ถึงมันจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับ ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเวลาที่มีค่าของพวกผมด้วย แล้วก็ของหลายๆคนด้วยนะครับผมเอ่อก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนคอยติดตาม GOT เซเว่น ตลอดนะครับผม แล้วก็อยากให้ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้ GOT เซเว่น เรื่อยๆด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนเอสโคล่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มวางขายเร็วๆนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับทุกคนครับเวลากินเอสโคล่าต้องรู้สึกยังไงต้องซ่าซีสุดขั้วด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ GOT เซเว่นขอบคุณทุกๆคนที่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ตรงนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนและรวมไปถึงผู้บริหารของเราทุกๆท่านด้วยวันนี้ขอบคุณ translator คุณแกวด้วยนะฮะวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมครับสามารถเปิดความซ่าซี้สุดขั้วไปพร้อมกับเราทาง
ขอบคุณมากครับ
Facebook เอส Cola ได้วันนี้ลาไปก่อนคำสามิดา
감사합니다.
감사 합 니 다.
마 지 막으로 인사하자.
Thank you.
하나, 둘, 셋. 지금 까지 갓 세븐 감사합 니다.
Thank you. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ